วันอังคารที่ 5 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนเหล่ากลางร่วมวงวิทยา ได้เดินทางเข้าร่วมพิธีมอบรางวัลเกียรติคุณ Equity Award 2025 จากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หรือ กสศ. ณ โรงละครเคแบงก์สยามพิฆเนศกรุงเทพมหานคร โดยในครั้งนี้โรงเรียนเหล่ากลางร่วมวงวิทยา ได้รับรางวัลเสมอภาคอย่างยั่งยืน Equity Sustainer ซึ่งเป็นรางวัลอันทรงคุณค่าที่มอบให้แก่สถานศึกษาที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างความเสมอภาคทางการศึกษาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ผู้รับมอบรางวัลในนามของโรงเรียนคือ นายธนากมลตรี ผู้อำนวยการโรงเรียน โดยมีรองศาสตราจารย์ดรประวิตรเอราวัณ เลขาธิการสภาการศึกษา ผู้แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นผู้มอบรางวัล ภายในงานประกอบด้วยกิจกรรมที่สื่อถึงพลังของครู และความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเด็กๆ เริ่มต้นด้วยการแสดงเปิดงานในชื่อ Butterfly Effect ครูผู้ขยับปีก เปลี่ยนอนาคต ถ่ายทอดพลังเล็กๆ ที่ยิ่งใหญ่ของครู ตามด้วยวิดีทัศน์ แสงสีเสียงเรื่อง จุดเปลี่ยนชีวิตของเด็กๆ ทั่วประเทศ เริ่มต้นจากครูเพียงหนึ่งคน ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความหมายและคุณค่าของครูในพื้นที่ห่างไกล จากนั้น ดร.ไกรยศ ภัทราวาท ผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ได้กล่าวถึงที่มาของรางวัลเกียรติคุณ ต่อด้วยการกล่าวต้อนรับและเปิดพิธีอย่างเป็นทางการ โดยดร.ประสานไตรรัตน์วรกุล ประธานกรรมการบริหารกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา การได้รับรางวัลครั้งนี้ นับเป็นอีกหนึ่งก้าวแห่งความภาคภูมิใจของโรงเรียนเหล่ากลางร่วมวงวิทยา และเป็นกำลังใจสำคัญในการเดินหน้าสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับเด็กและเยาวชนไทยอย่างเท่าเทียม